อุโมงค์อุโมงค์ ทางช้างเลยนี่ โอ้ทับช้าง ทางช้างรถทางเที่ยวช้างจะต้น
อ่า
ทางคนจะไปก็นี้เลยครับ รถนี่ว่าพอดีลงตัวมั้ง ลงตัวไป เจอช้าง เที่ยว
ไปไกลสำเร็จนี่
อุโมงค์
มีอุโมงค์ครับอุโมงค์ต้นไม้
เฮ้ยผมหาอยู่เด้ เนาะ
แม่นเมื่อวานนี่บะ
เขาเขากินเนาะเคยมาแหละ มาแต่น้อยจนใหญ่ ให้ปลอดภัยคืนนี้ให้นอนรับ มีหยัง เขาทั้งไปไปและขาครับ เอา
ทับช้างครับ ลูกหลานมาหาอยู่หากินเด้อแล้วก็มาปักแรมกันแม่นเสียงดังเสียงเตือนเลยอย่าหาอย่างเด้อครับสาธุ ฮะ บ่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภูไทแอดเวนเจอร์ วันนี้เราก็ มีโอกาสได้ออกมาแคมปิ้งนะครับ นี่ครับผม ตรงนี้เขาเรียกว่าหินละพาครับ นี่ครับผมเข้ามากันสองคนวันนี้
ครับ นี่ครับ
ตัวนี้สกุลชาแนล
ใจเวชื่อครับผม
วันนี้เข้ามาเข้ามาเพื่อนนี่
กินข้าวป้าครับกางเต็นท์
มากินข้าวป่าทำกิจกรรม
นอน สร้างที่พัก แล้วจะหาใส่เบ็ดทำกับข้าว
ใส่เบ็ดครับอันนี้ใส่เบ็ดบริเวณนี้ครับผมเลาะขึ้นไปถึงบนละ แต่ตอนนี้เรา สร้างที่พักก่อนกลางไฟชีตกลางปีครับ
เอาไอ้ ที่มันดู
ฮะเอาไป ที่มาสถานที่นี้คือ
เขาเอื้นว่าเอื้นว่าหินละพา
คือปะครับ หินลำพาเป็น
เป็นยังที่เป็นยังห้องหินละพาเพราะว่าเวลา คนมาหางูหาควายเขาจะแวะตรงนี้
อ่าครับ
แวะตรงนี้แล้ว ถือพามานำเขาจะมาฝนตรงนี้
อ๋อ นี่คือที่มามันปะ
เออ นะครับรอยรอยของคนนี่
อืมใช่
รอยของคน
อ๋อนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับนี่
เอาพาเอาอย่างมา ฝนแม่นเว้ยแหละครับนี่ ลงรอย มานั่งพักแล้วก็
ขนมีดขนพระ
เออฝนมีดฝนพาไปด้วยนี่ แม่นเว้ยกับห้อยมันนี่
ก็เลยเป็นที่มาของหินละพะ
ถึงมาว่าหินละพาเพราะว่า เวลา เขาขึ้นมาภูเขาจะแวะตรงนี้
อืม
แวะพักแล้วก็ล้างหน้าล้างตาแล้วก็เอาผ้าเอาอย่างมารับ แวะกินข้าว
แล้วกิจกรรมเฮาเอ็ดเพื่อนนะครับมื้อนี้
วันนี้ว่าละบักเบ็ดครับเดี๋ยวสร้างที่พักแล้วก่อน
ปักเบ็ด ปักเบ็ดวันนี้สร้างที่พักกำลังกางไฟชีตครับ
สร้างที่พักคนแล้วค่อย บักเบ็ดแถวนี้แหละ
ครับผม รอลงไปเนาะ
หาปูหาปลา
ป่านี่คือ ป่าป่า
ปลาธรรมชาติปลา
ป่าธรรมชาติเนาะ
ปลาดุกปลากั้ง
อยู่ตามภูตามผาครับผม
เอามามาอีที่พักคน
อ่ะ เดี๋ยวไปสร้าง ที่พักผูกเปกันก่อนครับผมกางไฟชีทเรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยไปปักเบ็ดกันครับ
เนี่ยเรือฝนนี่ฝนตกมันนี่ ฝนตกแล้วมัน
ยานกลัวยานฝนตกนะครับ
อ้าวละ อืม
กางก่อน
ไปคิดเลย
แล้วค่อยอันนั้นกัน โอเคครับผมเดี๋ยวกาง ไฟชีทผูกเปเสร็จเดี๋ยว ไลฟ์ให้ดูอีกทีครับ เด้อนะ ครับผมตอนนี้เราก็ กาง กางไฟชีทผูกเปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำเลใครทำเลมันสองคนครับ กำลังดังไฟครับผม ติดยากยากครับ ยามฝน ไม้มันเปียก นี่ครับ อันนี้เป็นเต็นท์ผมครับตัวนี้ ไฟชีทผมอันนี้ โทนี่สกลชาแนล อันนี้ก็คือ เอาไปวางเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปวางเบ็ดเบ็ดโฟมเบ็ดป่อมครับเนี่ย ฝนเพิ่งตกมาใหม่ครับน้ำมันก็เลยแบบขุ่นๆสักหน่อยนึงปกติน้ำมันจะใส ครับ เดี๋ยวตอนเย็น เอา ไปลุ้นนำกันครับไปกู้เบ็ดนำกัน มันละมานเลยมีหมานครับผม ติดตามยาวๆกันไปครับ ครับผมวันนี้ก็ ขณะนี้ก็ เวลา จะสองทุ่มแล้วครับ <laughs> ผ่านทุนนี้เพื่อนนี่
เอาหา เขาให้เจ้าที่เจ้าทาง
เอาไปซะ
เป็น หาเขาหาน้ำเป็นแนวได้
เอาอันนี้ก่อนเนาะ เนื้อซุปจากเอาอีกรอบหนึ่งเนาะ
เอาเอาครับ อยู่มากินน้ำกันได้
เอา
อืม มีตัวตีนได้ อืม ลูกหลานมาหาอยู่หากินนอน เดี๋ยวขาดปลอดภัยกลับบ้าน
มันมัน
มันเอา
เอาแต่จังเนื้อซุปจังอีเอาอี สองทุ่มแล้วครับ ยังไม่ได้กินข้าวอยู่ครับผม เมนูข้าวกะ ย่างหมู กับ หาเอาวัตถุดิบ จากธรรมชาติ จิโร่ นี่ครับผม นี่คือจิโร่ ไม่ได้เอาเสียมมาเอา ซับไหมเหล่าไหม อันนั้นเอา หมูก็ กำลังย่างครับ เพราะว่า เพื่อไฟจะติด ติดยากขนาดยามฝน เอาตัวนี้ลองท้องไปก่อน อืม
ผมซื้อหนังเข้มนะ
เมนูเด็ด
คนหยับเลย
ปลา ปลายำเมื่อกี้เห็น อือหือ
อืม ต้องบึ้ง
โอ้ยแพ้แควได้รุ่นนี่เถอะ
อืม
อ่ะ เดี๋ยว ข้าวกินข้าวอิ่มนะครับ เดี๋ยวพาไป ยามเบ็ดนำกันครับ ติดตามกันไปยาวๆครับ อ่ะบัดนี้ถึงเวลานะครับ เนื้อสุกแล้วเนื้อสุกแล้ว เดี๋ยว ปั้นแรงก่อนแล้วเราก็ ไปหายามเบ็ดได้บัดนี้การกระปูคาย
อืม
โอ้ย ตอนทดๆพี่น้องเลย
หอมม้วน
กินข้าวปลามันเซฟแล้วนะครับ ย่างหมูย่างหมู ดู
ร้อนร้อน
ร้อนๆออกจากเตา เป็นเมนูเฮา อ๋อ ที่ลอกก็มีวัตถุดิบจากป่า
อืม
เจียว โคตรๆทำมือเลย สองปิ้งครับอันนี้เอาไว้ อุ่นไว้สุกแล้วตอนนี้สุกแล้ว อือ
เอาเหนียว
มามา เอา ก่อนกินข้าวเพิ่นกับ
ก่อนเขา
หาแนวแก้แนวแซ่บ
แนวแก้ข้าวกัน
พอกินข้าวแซ่บ
อุ้ย
อ๋อ
อู้ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ก๊อก อือหือ
อืม
แนวกินข้าวแซ่บ
หวานฮะ อืม
อ่า
อืมอืม เลยไปดิ
อ่ะ ลุยไปนี่
เลย
มามามาพี่น้องมา กินข้าวน้ำภูไทแอดเวนเจอร์ อือครับครับครับ
เขา นึ่งละซื้อไม่เลยเหนียวบัน
แล้วบ่
นึ่งซื้อเลยเนาะ เอากายมันอ่อนจี้ก็จี้ก็ยิ้มอื่น
อืม อืม กระเทียม ครับ
เนื้อฉ่ำๆเนาะ ทุกใหม่
อยู่บ้านอ่ะนะ
ๆอืม
ครับผม ไปเบิ่งอยู่ตลาดบ่มี ยังมีลง อือเข้าป่า
นี่โคกมัน
โอ้ลืมละ มามามาพี่น้อง ลืมกด <laughs> กี่รอบพูพี่น้อง อือหือ
อาบน้ำ
ฮะ
อาบน้ำอยู่บ่
เดี๋ยว จังหวะ นอนแล้ว
อืม
ล้างกระตูจะไหมวิดวิดเสือ
เจ้ามีแห้งเนาะ
อ๋อ เราขอกินข้าวก่อนพี่น้องเรา กินข้าวแล้วไปยามเบ็ดน้ำกันไปนะ เอา ติดตามยาวๆกันไปครับ มายามรอบแรกนี่คือไทยเหยื่อ รอบสองค่อยว่ากัน
เอาเอาไปกินที่เลย ก็ดึงไปได้วะ ตัวมันอยู่ไหนวะ เอาไปกินอยู่
นะครับ กลับไป นี่ครับพี่น้องดุกดุกดุก ดุกดุก อืมปลาดุกผู้ครับนี่ ดูหน่อยครับ อือหือ ไป
ลืมบอก
ต่อ นี่ ตุ่มละตุ่มละ ดุกครับดุก ไปเนี้ยครับ มันมืด <laughs> ขณะนี้เป็นเวลา ห้าทุ่มนะครับ เราไป ยามเบ็ดมาแล้ว <laughs> อันนี้ปลาดุก ที่ถูกเบ็ดเด้อ มันตายกันเลยอัน เอามาย่างไว้ อันนี้ก็เนื้อยังเหลือไม้หนึ่งครับ วันนี้ก็จะได้ เวลานอนแล้ว อาบน้ำ เย็นๆมืดแล้วได้
พูดเลย เอา
ใจเย็นนะเลย
เอานี่ขึ้นเลย
มืดล่ะ ตัดเลยนะของเจ้านะ กำลังแปลงปีอยู่ครับ แบบนี้ก็ถึงเวลานอนแล้ว พรุ่งนี้เช้าเจอกัน ไปยามเบ็ดคือเก่า ผมตอนนี้ก็เวลา ตีสองครึ่งนะครับ <laughs> เราพากันลุกมา กางไฟชีตนะครับเพราะฝนตก ตกลิ้น ได้ดึงขยายไฟชีตออกมา ยานั่น ไฟมอดครับก็เลย กางไฟชีตขยายออกมายานไฟมอดยานไฟดับ นี่ครับ ตีสองครึ่งตอนนี้มีฝนตกลิ้นลงมา เริ่มหนาวแล้ว ผ่านตัวนี้จะว่ายังไง จะมูฟหรือยังไง
หนาวดี
ตอนนี้ก็เฝ้าระวัง <laughs> อย่านอนรับเจ็บเลยเด้อ เอาเราดูกันครับ ถ้าตกแรงกว่านี้ก็ อาจจะได้เก็บของกลับบ้าน นะครับ กางไฟชีตมาใหม่ ฝนตกแห้งครับเฮ้ยฝนตกลินบ่แม่นฝนตกแห้ง ยันไฟดับถ้าไฟดับนี่หนาวแน่นอน เอา ติดตามกันไปครับ เราพรุ่งนี้เช้าเจอกัน สวัสดีตอนเช้าครับ ที่หินลับพระ เมื่อคืนนี้ ประมาณตีสอง ฝนตก ฝนตกลิน เลยลุกมากาง ผ้าใบกางไฟชีต นี่ครับ ยานไอ้ ฟืนเปียกก็เลยกางไว้ แต่มันก็ตกไม่นานมันหยุดไปแล้ว ครับบรรยากาศ เสียงนกเสียง น้องธรรมชาติมากเลย เสียงน้ำไหล คืนนี้นอนฟังเสียงน้ำไหลโอ้คักคักครับ บรรยากาศสุดๆเลย ช่วงเช้านี่ก็ เอากำลัง กินข้าวกินข้าวแล้วก็เก็บ สัมภาระ แล้วก็ยามเบ็ดครับ หาหน่อไม้เลาะลงไป นะครับบรรยากาศรอบๆ เมื่อคืนนี้ว่าจะ ถ่าย ไปยามเบ็ด ให้เบิ่งแต่ว่า หินมันลื่นแล้วก็ เครื่องของพลุงพลังกันเลย มีค่อยได้ <laughs> ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำ ถ้าย่างซื่อๆกัน ระวังนะครับมัน ฤดูฝนมันหินมันมีตะไคร่น้ำมันลื่น ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายเดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายตอนเช้าให้เบิ่งถ้ามันถึกนะครับ ปลากะ พอได้กินครับปลา เดี๋ยวจะโชว์ผลงานให้เบิ่ง ใส่ๆก่อน ช่วงนี้เอาบรรยากาศก่อนครับ นี่ครับ ไฟชีต ไฟก็จนหมดบ่มีเพื่อลูกจุเลยเมื่อคืนเนี่ย พูด ผ่านฝรั่งเพื่อกะ ตูมละ ว่าคือนิ่งแล้วมันไปแล้ว ตูมครับยามเช้า นี่ ดุกดุก
โอ้กินบ่หยุดเลย กินบ่หยุดเลย
ตอนเช้าก็ยังติดอยู่นะครับ ตัว ไซส์ ไม่ใหญ่ไปเลยแต่ว่า
พอดี พอดีพอดี
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ อ้าวตอนเช้าหนึ่งแต้ม ดึงละดึงละดึงละ นี่ แต้มสองแต้มสอง
ดุกดุก โอ้ดินดีใช่ไหม
ห้องห้วยหินละพะนี่เขาเอิ้น
นี่เนาะมัน ป่าธรรมชาติ นี่กว่านี้เลย
อืม
โอ้ย พันกันดุ้ม
เบ็ดโฟมนะครับเนี่ย ฮะ เดี๋ยวนี้ที่ใส่เบ็ดมาเมื่อคืนนี้ครับ แต่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า มัน ถือของหลายอย่างพลุงพลัง เออ ขาดละ คล้องบะ โอ้ยมันอันนั้นแล้วนะ
ยังไข่กิน
เพื่อนนะทุบ ตอนนี้กำลังย่าง หมู กับย่างปลาดุก ที่ถือเบ็ดเมื่อคืนนี้ครับ กิน อาหารเช้า แล้วก็ได้พากัน เก็บของกลับบ้าน ตอนนี้ก็แปดโมงกว่าแล้ว กำลังกลับบ้าน นี่ก็หน่อไม้ที่เราไปหาเมื่อกี้ นี่ เอา รอรอหมูสุกเดี๋ยวกินข้าว พร้อมกัน
เราทำกันพี่น้อง
ทำกลาง ควัน
กินข้าวแล้วก็มือครับบัดนี้ หาน้ำหมกน้ำไม้เบ็ดกระลือไปละ กินข้าวเดินทางครับ
หาหน่อไม้เลาะมือ
หาน้ำไม้เลาะมือ มาก่อนอาหาร
อาหารเช้าก็ หมูคือเก่ามีปลาดุก หมู แบบเก่า อ่ะกินข้าวน้ำเดียว น้อง กินข้าวก่อนครับครับกินข้าวก่อนครับ
มามามาพี่น้อง
โอ้เยอะกายเลยตัวนี้
ไปห้อง
เยอะเกินหลายพูด
อืมไปแล้วไม่วัน ไม่วันหลาย
คืนนี้คือบะหมี่เหรอ เอาเอา
คืนมันก็มีออกเนาะ
พอกินข้าวแล้วก็ เราได้พากันมือแล้วนะครับเลย หน่อไม้เลาะมือ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ทำนี้ก่อนนะครับเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ